ที่ไหนจะหล่อขนาดนี้แล้ว
หล่อมาก
รุ่งฟ้ายิ้มหวานเหลือเกินครับ
แม่นแตรเข้ากันจริง
ฮิ
ลิ้นยิงตวัดถึงหู
ฮิ
มันหลอกให้พี่ผัดเธอไว้รอพี่มารับไปนั่งดูไปลงเสน่ห์กิดดาใช่ไหม
ไปลองเสน่ห์นุ่นเน่ใช่ไหม
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อ
ตรีแตรมาเล่นตรอย
ง ตีตรอยมาเล่เล่นแร
ปาทีละเมนโทโท
ย้อนฟังที่ละไม่ทนท
เสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมาเหตุไฉนน้องจึงบอกมา
น อย่าใกล้หนูนะ
ฮะ
หนูตื่นเต้น
<laughs> ดีแล้วเก่งมาก
มีคนแอบดู
น้องหลอกให้อายมาหา พี่อะไรต้องยืนเจ็บใจ
แน่ ไหลมา
ตีแตรมาเล่นตรอยตีต่อยแล้วมาลอยเล่นแตร ปาทีละเมนโทนโทน
ย้อนฟังแต่ละไม่ทนท
เสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมาเหตุไฉนน้องจึงบอกมา
น เสียง กลองย้อน ยาว ใจ โอ้โหหนูตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้น นานๆทีจะได้มี
เหตุไฉน พี่จึง บ่มา
เสียงกลองโยน มันยาวใจ สุดยอดเลยครับผม
หวานเจี๊ยบ
ปรบมือหน่อยได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
กรีดให้น้องอ้อมดังๆได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
ครับแม่ที่มา
ขอบคุณคณะเจ้าภาพที่รับเชิญน้องอ้อมด้วยนะค
ครับขอบคุณครับ
ไว้มาหาใหม่นะครับคุณหนู
ะ โชคดีจ้า
สวัสดีครับ